เออ เออ เออ
เฮ้ยนะ นะเลขอะไรเนี่ย
ท่าน
แล้วแล้วขอ
ท่านเอากงกงหนา
เลข
อ่า
ท่าน
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เลขเชี่ยเลยหรือ
เอาเปลี่ยนไงท่าน
เลขนะเลขเท่าไหร่นะเลขเท่าไหร่ผมเขียนให้
ข้าข้ามองเป็นไส้เดือนหนา
<laughs> ไส้เดือน
สองสามสี่สามอ่ะลองเขียนดูไอ
มามามา
ไอหมวก
มา
หมวก มีมีมีน้ำมันไหม จัดจัดเด้จัดเด้จัดเด้
ได้ได้
สองสามสี่สามจัดเด้นี่เดี๋ยวดูนี่
ไป
ปิดหน้าเนี่ยเพราะอะไรว่าเอกเอก
เออ เออ
อ๋อ
บอกสิบอกบอกสิว่ามันสวยกว่า
อ่า
ตะขอเบ็ดกับหัว
บอกสิ โอ้โหแม่งอ่านออกของกูอ่านไม่ออกได้ไงวะ
ข้าเข้าใจเลย ก็ถ้าเป็นไส้เดือนน่ะไส้เดือนขดกันน่ะ
คนเดือนขดกัน
ไส้เดือนโดนแดดอ่ะท่านรู้จักไหมเนี่ยตอนมันขดน่ะ
พี่ชายครับ สาม สามสี่สามสามสี่สาม อีกเลขหนึ่งอีกเลขหนึ่งนมอันนี้นม
นมเฮียอะไรวะนะ เออฮะ
ฮะ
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 หมึกล่องหน
ฮะฮะ
ไม่ข้ามองไม่เห็นหมึกเหมือนเหมือนท่านมองไม่เห็นหมึกหรือเปล่า
ท่านตรงนู้นดีกว่าตรงนู้นสว่างตรงนู้นตรงนู้นดีกว่า เออตัวตัวแรกฆ่าได้แล้วนะตัวต่อไปต่อเลยนะ
อ่า
อ่าตูด
อ๋อ ตะขอเป็นบนตะขอเป็นล่างอยู่ด้วยกัน
อ่าอันนี้เรียกตะขอเป็นบนตะขอเป็นล่างผมเรียกตูดท่าน้
ได
ก้นนะท่าน
ตูดตูด ตูด
เออ
แล้วตัวต่อไปหรือ
จะอ่ะฮะ
อันนี้ขั้นเนี่ยอันนี้
ตัวต่อไป
อ๋อขั้นขั้นขั้นเฉยๆขั้น
ขั้นเขียนขั้นกัน
อ๋อขั้นขั้น
เฉยๆ
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะหลงเดี๋ยวท่านจะหลงหรือเปล่า
ขั้นอ๋อขั้น
สี่สามสี่สามพี่ชายสี่สาม
เฮิบ
ต้อง
โอ้ย
ต้องมีทีละหย่อมเอ้าเฮ้ย
โอ้ย
พี่ชายผมขอโทษนะครับพี่
เออเอาเขามาหัวอะไรหรือ
ผมขอโทษนะพี่ผมขาบุกเลย ผมเรากินข้าวพี่ผมขอโทษพี่ เป็นไปแล้วพี่โทษโทษพี่โอ้โห ผมมัน
น้ำมันหมดครับน้ำมันหมดน้ำมันหมด
โอเคโอเคเดี๋ยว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 ผมเดี๋ยวผมสานต่อให้ผมสานต่อ
น้ำมันหมดครับ
โอ้
ให้ สามสี่สี่ใช่ไหมสี่สามใช่ไหมนะ
โอ้ อ่าอ่าสี่สามสี่สาม
เออ
อ่า ท่านดูก่อนท่านดูก่อนท่านเดินออกไปก่อนเดี๋ยวมันเปื้อนเปื้อน
อ่ะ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 
ว่างงง
ข้ามองไม่เห็นนะ
อ่ะ
ไม่นะ
ลำบากลำบากต้องขี่ไปปั๊มอีก ครับมอเตอร์ไซค์ใครยืมหน่อยนะครับยืมยืมไปปั๊มแป๊บนึงนะ
อ่า
พี่ชายไปซื้อไปซื้อน้ำมันป่ะพี่
เอางี้นะหาคุณครูให้เขาสักคน
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
อ่ะขอรับ
ท่าน ท่านรอข้าตรงนี้สักครู่สัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
ประเดี๋ยว
รอ
อ๋ออ๋อได้
เดี๋ยวข้าไปซื้อน้ำมันก่อน
รอประเดี๋ยวหนึ่งนะท่าน
ได้ขอรับได้ขอรับ
ได้
ข้าวพุ่ง ข้าวพุ่ง
พี่ชายเขียนเขียนถูกป่ะพี่
ได้อยู่ครับฝึกเหมือนฝึกตอนอนุบาลเลยอะ
<laughs>
พี่ครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
โอ้ไม่น่าจะเป็นไรแล้วครับอยู่ใต้ท้องรถขนาดนั้น
เอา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 ห้องนอนไหมครับ
<laughs> ไม่น่าจะเป็นไรหรอกครับไอสัตว์
เฮ้ย
ฮัลโหลครับผมเอารถมาคืนแล้วครับ
เฮ้ยมาแล้วเว้ยท่านท่านท่านมานี่ มานี่ท่าน
อาจจะได้กินข้าวหรือเปล่าเดี๋ยวท่าน เมื่อกี้ท่านไปถึงเลขอะไรนะ
เอาเอาใหม่หมดเลยก็ได้ท่าน
เอาใหม่หมดเลย
ท่านลืมหมดแล้วนะ
พี่ชาย จัดการเลยพี่ <coughs> อันนี้ผมต้องบอกว่าจบมาจากช่างศิลป์
ตัวตัวแรก ศิลป์ศิลป์อะไรหรือ
ใช่ ฮะ
ศิลป์อะไรหรือ
ศิลปศาสตร์ คล้ายไสยศาสตร์อะ
ฮะ
ฮะ
สูตรไหนเนี่ย เฮ้บ อ่าอันนี้อะไร
อ่าดาก ดาก ดาก
อะไรดากอะไร
ดาก
ดักดักดัก
อ๋อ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 
ดาก
ฮะ เลขชื่อดากเหรอ
มันก็คือตะขอเบ็ดบนตะขอเบ็ดล่างแต่แต่ท่านท่านเรียกว่าอะไรนะดากใช่ไหม
ดักดัก
<laughs> ดาก
นี้ตัวต่อไปก็ฮะ ข้าไม่เห็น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 ท่านเอาใหม่
โอเคไอสัตว์เอ้
ขีดตรงใหม่
ไม่ไม่ขีดขีดแค่นี้ท่านแค่นี้แค่นี้พี่ชายแค่นี้แค่ขีดขีดขั้นอย่างนี้อ่ารวย
ย
เออเรียนที่ไหนมาเนี่ยกูจะไปเผาโรงเรียนพี่ชายเขาเนี่ย
โอ้ จมูก
พี่ชายครับ เลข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 หายไปตัวพี่ชายข้างหน้าหายไปตัว
อ่าจมูกจมูก
ข้างหน้าต้องสองพี่
<laughs>
อ่าตรงนี้เลย ลายมือยังก็ลายตีน
ฮะ
เอาโทษโทษโทษพี่ชายผมโทษพี่คิดคิด
เต็มระบบเลยนี่หว่า
คิดเพิ่นไปหน่อย โอ้
เอ่อ
อ่า
อ๋อตะขอเบ็ดกับหัวแล้วก็ตะขอเบ็ดบนตะขอเบ็ดล่างแล้วก็จมูกใช่ไหม
อ่า อ่า
มีแค่นี้หรือ
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งพี่ชายอีกตัวหนึ่ง
เอามีอีกหรือ
ดักดักดัก
อุ้ย คุณผู้หญิงอย่าเผา
เอ้า ไอ้ห่าผิดอันนี้มันเบอร์ข้ามันเลขนกข้าเนี่ย
หนูเห็นเขาราดน้ำมันแล้วหนูอยากเผา
มันละมันเลขนกข้าแล้วท่านจะให้ข้าวข้ายังไงอะ
ชิบหายละ
อะไรเหรอ
อย่าบอกนะที่เขียนมาก็คือ
เลขนก
นกนกอะไรเหรอ
เลขเนี่ยเนี่ยเลขโทรศัพท์อะเลขโทรศัพท์อะท่าน
เลขยามเลขยาม
อ๋ออ๋อหมายถึงเลขไอ้โทรศัพท์เหรอ
ใช่เบอร์น่ะท่านเบอร์
เลขเอ้านี่มันเลขยามข้าแล้วท่านจะให้ข้าวข้ายังไงล่ะเนี่ย ข้าบอกเลขผิดไปเลย
อ้าว ก็ต้องเขียนใหม่สิ
เออ โอ้โห
โอ้ยสัตว์
ข้าวมันตั้งแต่
ไม่
ไอ้เหี้ย
มืดจนสว่าง
เขียนเขียนใหม่แล้วใครเขาจะจะยิงเราไหม
กูเขียนตั้งนาน <laughs> กูเขียนตั้งนานไอสัตว์
งี้มันเป็นงี้เลยเหรอเนี่ย
ถ้าถ้าเขาควักออกมาก็น่าจะตัวใครตัวมันนะ
เออ
หืม
เพราะว่าเพราะว่านี่อ่ะแฟนเก่าพี่ไงล่ะ
ฮะ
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 อะไรนะครับ
ฮะ
ฮะ
เออช่างมันเถอะตอนเนี้ยช่วย
ฮะ
ต่อหม้อตื้อเปล่า
พี่หาคนก่อนได้วะ
คนเหรอ
จบ จบเรื่องข้าวไปเรื่องชู้สาว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
หน้าตา
เป็นงั้นไป อ้าว
เอาเอา
อ้าว
เอาไม่ใช่ผมไม่รู้จักครับผมไม่รู้จักครับอันนั้นใครก็ไม่รู้ครับ
อ้าวนิ่งเลย เอาเฮ้ยเอ้ยนายช่วยเขาหน่อยดิ
อ้าว
นี่นี่นี่พี่ลีพี่ลีเขาบอกตามหาใครหรือ
เฮ้ยคุณเป็นอะไรกันเนี่ย
ฮะเออ
พี่ลองถามเขาดู
อะไรนะ
พี่ลองถามอับดุลดูเอ้ย
อะ
ท่าน
เขาเหมือนอับดุลอ่ะเขาเหมือน
เอา เอา
ทำไมถึง
คนรู้ทุกเรื่องอ่ะ
ทำไมถึงแต่งตัวอย่างเงี้ยครับ
ฮะ เอา
อ๋อพวกท่านแต่งตัวแปลกประหลาดยิ่งยิ่งกว่าข้าอีกนะ
เฮ้ยทำไมท่านโลก
มีมีอะไรเหรอตามหาใครเหรอ
อันนี้ใครอ่ะ
ตามตามหาอะไรเหรอ
ไหนครับ
เขาตาม
ต้องหา
เอา
ตามหาอะไร
ตามหาคนหาย
จับประดับประดับเงี้ยวเงา
เออท่านท่านท่านลงมาเถอะมันดูไม่งามท่านท่านนุ่งสั้น ท่านลงมาเถอะ
อันหลัง
สั้นด้วย
เดี๋ยว
ตามหาคนหาย
เออ ไม่ไม่ไม่แต่แต่สหายหัวแดงยังยังไม่ได้เข้าแดกเลยนะน่ะ
<laughs> ใช่
เออ
เออ
งี้อย่างนี้เรื่องอื่นไม่ค่อยคุยคุยกันเดี๋ยวให้น้าผมกินข้าวก่อน
ใช่
ท่านต้องใช้มือกินข้าวใช่ไหม
ไม่แล้ว ข้าข้าถามเลยอันนั้นแฟนแฟนเก่าท่านเหรอ
ค่ะ เออ
สว่างมีเก่าท่านเหรอเนี่ย
อืม
ไม่แล้วแฟนแฟนแล้วแฟนใหม่เขามา
ใครเหรอ
นั่นน่ะข้างหลังแล้วเขามาเอาเรื่องหรือเปล่าน่ะท่าน
ข้าไม่รู้อันอันนู้นอันนู้นอันนู้นแม่มะลิ
ท่านไป ท่านไปแอบ ไม่ท่านไปแอบโลสำเภาอะไรมาหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่นะข้ายังไม่ได้ขึ้นเรือน
ไม่นะ
เอางี้นะนายใกล้ตายยังเนี่ย
ไม่ท่านท่านบอกข้าว่าท่านน่ะมาจากมาจากอะไรนะเรือบินเฮียเหล็ก
กรุงศรีอยุธยา
เหี้ยเหล็ก
อ่ะเออมาจากไอ้นกเฮียนกเฮียเหล็ก
สยามสยาม
แล้วเขาแล้วเขามาเอาเรื่องท่านเนี่ยท่านไปโลสำเภาใครมาหรือเปล่าเนี่ยท่าน
ไม่ไม่ใช่ข้าข้าจากกับแม่มะลิที่ที่วัดสตรีน่ะ
อืม
ใช่แล้วเราก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันหนาแล้วเรา
ได้ได้โลไหมล่ะ
อะฮะ
ได้โหลไหม
โลข้าไม่ได้โลนะ
หนา
ใช่
เป็นเรื่องแล้วไง
แต่ท่านทำตัวมีพิรุธอ่ะ
ไม่ใช่หนาไม่ใช่
เออ
ไม่ใช่ที่ข้าทำ
หนา
ไอยอย่างอย่างนี้อย่างนี้ข้าข้าต้องสอบปากคำท่านแล้วเนี่ย
ตัวเยี่ยงเนี้ยเพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าวันนั้นวันนั้นแม่มะลิเขาเดินมาอย่างเงี้ยข้าโดนแม่ยายตีหัว
เพราะว่า
มีแม่ยายด้วยเหรอ
ใช่ ใช่ใช่เขาบอกว่าข้าไปขืนใจขืนใจไม่ลูกเขาน่ะ ข้าก็ยังข้าก็ยังงงอยู่เนี่ยท่าน
ก็จะไม่ ไม่ท่าน
ข้าก็ยังงงอยู่ข้าไปขืนใจเขาได้ยังไงเนี่ย
บ้านเมืองมันมีมีขื่อมีแปรทำไมท่านทำอย่างนั้นแล้ว
ท่านเขาบอกว่าข้าเมาน้ำจันแต่ข้าไม่เคยแดกน้ำจันหนา
แล้วท่าน
แน่ใจได้ไง
นี่ท่านไม่กลัวพวกนครบาลมาจับท่านหรือ
ก็
อืม
พ่อเขาเป็นผบ
พี่ลีหนูจะ
อ่า
ใช่
ขีด
ผบคืออะไรท่านข้าไม่รู้จักอ่ะ
พี่เนี่ยจะขิดแล้วเนี่ย
ข้ารู้จักแต่พญา
หนูจะ
ในยุคท่านมีผบด้วยหรือ
อยู่ฟ้าถามชื่อคนนี้ให้หน่อยดิ
เขาบอกว่าเป็นผบมันมันคืออะไรข้ายังไม่ค่อยรู้เลยน่ะแต่เขา
อะ เนี่ยคะ
ไม่รู้จักนะข้ารู้จักแต่พญานครบาลน่ะ
บอกว่าเป็น เป็นเป็นคนที่ใหญ่ที่สุดน่ะ
พี่
นี่ท่านมาจาก
ใช่หรือ
เขี้ยวใหญ่พี่เขี้ยวยาวชื่ออะไรอ่ะ
เมืองอะไร
มันย่อมาจากอะไรหรือ
พี่ผมทองพี่เอ่อ
อะไรนะท่านผบเหรอ
ใช่
เขาไม่คุยพี่
เอ่อ
ถาม
พี่ทองดี
ดูดิ
ก็เอาก็อยู่ห่างๆข้าเถอะนะมีมีมี
อันนี้อันนี้ใครอ่ะ
พูดไม่ได้อ่ะ
ข้าไม่รู้จักน่ะ
เอาง่ายๆพูดไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้จักเหรอ
ขนาดใส่หน้ากากอยู่ยังพูดไม่ได้อ่ะคิดดูนะ
ท่านเดินยืนห่างๆข้าเถิดนะอย่า
ไอ้เหี้ย
ไม่นะ
คนเหี้ยอะไรไว้สัตว์ผู้หญิงติดแม้กระทั่งใส่หน้ากาก
ไม่นะ
เอ้ยอะไรวะเนี่ยว้า
แม่งก็ยังติด
ไม่นะ
กูเชื่ออะไรเหี้ย
มันคืออะไรวะเนี่ยอยู่ๆมาเป็นอย่างนี้ได้ไง
คน
ข้าเจอท่านข้าเคยเจอท่านข้าจำเสียงท่านได้ท่านห่วง
พี่ชายหัวแดง พี่ราดน้ำมันเหรอครับเนี่ย
ว่าไงครับ
พี่ราดน้ำมันเหรอเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
โดนไหม
อืม
ไม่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 ครับ
ท่านอย่าเดินตามข้ามาเลยท่านเชื่อข้าเถิด
ไม่ถามนี้
ไม่นะไม่นะ
นะ
พี่เขียนว่าอะไรครับ
อะไรนะครับ
เขียนเบอร์ครับเขียนเบอร์
เบอร์พี่เบอร์พี่เองเหรอเนี่ยเบอร์เนี่ย
ใช่ครับเบอร์เบอร์ผมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
โอ้ ผมจะติดต่อยังไงนะแป๊บนึงนะ
คุณรู้เรื่องคุณก็ถามเสีย
ไม่แต่ตัวนั้นไปไหนแล้ววะ กูว่าแอบไปโลสำเภาไหนแล้ววะ
เออว่ะ
<laughs>
อันนั้นอันนั้น
เอาเบอร์อะไรอ่ะ
ไปไหนแล้ววะ ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
มันไปไหนแล้ววะมันไปโลสำเภา
อืม
คุณ คุณคะ
แหม
อะไรอะไรยี่สิบอะไรยี่สิบนะอะไรยี่สิบนะครับ
สองเจ็ดสอง
ต่อครับแถวนี้มีอะไรยี่สิบยี่สิบนะครับ
นะเค
โอ้หวยเอ้ย
โอ้คิดถึงจังเลย
อย่า แบบแบบลืมลืมกันบ้างก็ได้แบบลืมแล้วแบบว่าเออแบบ
เออลืมแล้วนี่ใคร
เป็นแบบว่าเดินเดินนี่ใครอะอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับชื่ออะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยเขาไม่ไปไหนของเขาเลยไอ้สัตว์ ไอ้เรากูหลุดเลยคนนี้ใครวะ
อัน
เฮ้ย
ที่นี่ก็ได้แบบมาถามมาหาคนใน
น้าเราไปที่อื่นบ้างไหม
อันอันนี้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 จะเข้าแก๊งเหรอครับ
อ๋อ หนูมาทำงาน
คุณ
อย่า spoil นะครับอย่า
ดำด้วย
คุณผู้หญิงครับ
spoil นะอย่า spoil นะอย่า spoil นะ
ครับ
น้องคุยกับมึงคุยกับน้อง
คุณผู้หญิงครับอันนี้คุณผู้หญิงมาเข้าแก๊งใช่ไหมครับ
ใช่เขาจะมาเข้ากับพี่เขา
สวยสวยไหมครับสวยไหม
นะ
ไป
ทำไมถามที่สวยไหมแล้วแล้วผิดอะไรกูผิดอะไรกูถาม
สงสารน้องอ่ะ
สวยสวย สวยสวยไหมครับสวยไหม
เสียง
ถามที่เฮ้ยมึงเกลียกูลงมาทำไมกูไม่ขี้ ฮัลโหล คุณคุณคุณผู้หญิงครับ
ครับ
สวยสวยสวยไหมสวยไหม
ไม่ครับไม่
หมายถึงว่าแบบจิตใจอะครับจิตใจ
สวัสดีครับ
ไม่รู้ครับ
ดีดีไหมดีไหมครับดีไหม
สวัสดีครับพี่แจ็คกี้จาก
ดีครับดี
งานงานนะ
คนดูเอสเอ็ม ดี ครับ
งานงานดีไหมครับ
พี่
ใครวะไอ้เหี้ย
มางาน งานที่เราจะมาทำร่วมกับแก๊งออสตาเนี่ยดีไหมครับ
เอา
ขอโทษครับขอโทษครับ
ดีไหม
หมายถึงงานงานที่แบบเออเราจะมาทำด้วยกันอย่างเงี้ยงานที่เราทำแก๊งแก๊งเนี้ยดีไหมครับ
ดีครับ
ดีงานดีใช่ไหมครับ หวานเจี๊ยบ ครับไม่ไม่
นะแก๊งนาตีไม่ใช่หรอไม่ไปช่วยเขาหรอ
ใครครับผมผมไม่มีครับผมใส่เสื้ออะไรเนี่ย ดูดูเสื้อผมด้วยครับไม่มีครับตาอะไร
อ๋อ
เอส เอ็ม ดง เอส เอ็ม ดี ไม่มีแล้วครับ
มันหายแล้วนะ
มันหายไปแล้วครับ
เอา
ไม่มีครับตอนนี้มีแต่โลโก้ถ้าถ้าผม ใส่โลโก้ได้ผมจะใส่โลโก้พวกแบบ พวก ไอ้หื่นเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ เฮ้ยอะไรเนี่ยข้างหลัง
เดี๋ยวผมไปหา
ข้างหลังนะติดอะไรเนี่ย
อะไรครับ
เพื่อแม่อะไรเนี่ย
แม่อะไรวะ
เพื่อแม่แพ้ไม่ได้หรือเปล่า
อืมแล้วแม่แพ้ไม่ได
<laughs> นั่นแหละ
้ ตรงนี้พี่ก็แพ้ไม่ได้เหมือนกันนะน้อง เฮ้ยพี่พี่ชายครับพี่จะลาดทำไมครับพี่ พี่จะระเบิดอย่างเดียวเลยเหรอ โอ้โหผมยืนคุยอย่างงี้พี่จะระเบิด
หายนะได้หายนะ
เออหายเลยนะบอกกันไปแล้วนะ
ไป
ไปแล้วครับคุณผู้หญิง
ขอบคุณค่ะ
ทำอะไรดีเรา
ป้างั้นหนูไปแล้วนะเนาะ
เจอกันนะครับเฮ้ยเอ้า
ป้าป๊าป้าต้องเอายากลับ
ไอ้ฟิก
คุณคุณฟิกคุณต่อยผมไหมครับคุณฟิกคุณอย่ามาทำตัวแบบนี้กับผมนะ
ไปด้วย
เอ้ยฟิกยาจะตาย
อ่าครับผมจะไปหาเดินเอ้ย
เอามึงเลยไหม นายยิงนะยิงเลยนะยิงเลย
ไอ้เหี้ยฟิกกูจะตายเอ้า
เอานายยิงเลยให้
ดูตัวมันเลย
เออตัวมึง
เฮ้ยพี่เฮ้ยฮัลโหลฟิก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 เฮ้ยฟิกไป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 ดูเดสูตรขาวเดสูตรขาวเดสูตรขาวเฮ้ยอย่าเหี้ย สูตรขาวเดสูตรขาวเดไอ้ไปแถวสูตรขาว
ฟิกฟิกมีเพียนประชาชนไหมฟิก
ไม่ให้
เอาขอหน่อยจะตายขาเพแล้ว
พี่พี่พี่ชายครับพี่ชายครับพี่ชายคุ้มคุ้มกันผมหน่อยนะผมจะเดินไปแบบ แบบแอคสูตรขาวหน่อยอย่างเงี้ย
เย็ด
อะไรนะจะเต็มระบบเลยนะ
แอคแอคหน่อยแอคหน่อย ฮัลโหลครับ เอ่อฮัลโหลครับใส่ใส่เสื้อขาวนี่นี่ชุดโรงพยาบาลหรือเปล่าครับเนี่ย
เย็ด
ไม่ใช่ครับ เป็นแก๊งครับ
อ๋อไม่ใช่เหรอครับอ๋อ
ใช่ครับ
สมัยก่อนตรงนี้มันมีหมอยืนอยู่นะครับผมก็เลยมานึกว่าเป็นโรงพยาบาลโทษโทษครับพี่โทษครับ
หมออยู่โรงพยาบาลครับ
อ๋อหมออยู่โรงพยาบาลเหรอครับ
ฉีด
ปกติ
ฉีดยาหน่อยครับ
ปกติผมเห็นหมอยืนอยู่ตรงนี้นะครับใส่หมวกขาวๆอ่ะ ไม่ไม่ไม่อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ไปไปไปวางเพลิงที่ไหนครับเนี่ย
อ๋อ
จะจะไปวางเพลิงที่ไหนครับ
มันจะ
ปล้นครับไปปล้นปล้น
ใช่ครับมันจะไปหาโลสำเภาอยู่แถวนี้ครับ
ผ่านไปแล้วนี่เออแต่ไปไหนแล้วอะ
ไม่มี ไม่มีเหรอหมอ
ลมเขาอะ
ไปแล้ว พี่ชายครับ พี่ชาย เราจะไปไหนดีพี่ เราจะไปหาแบบ หาหาทำอะไรดีพี่ พี่บอกผมหน่อยนะ
น้าน้าเบิกรถมาแล้วคันเดียว
เออไม่พูดแต่ก็เดินตามกู กูไปไหนกูยังไม่รู้เลยเนี่ยไอ้เหี้ย